Ranger Stormtrak เปิดตัวออกมาเนี่ยพบกับปัญหาเสียแล้วครับ ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของรถกระบะ Ford เนี่ยเป็นอะไรที่ล้ำมากๆนะครับ อาจจะมีน้อยกว่ากระบะบางรุ่นของบางค่ายนะครับ แต่ว่าอันนั้นเขาเครื่องใหญ่ไงการันตีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่าชุดวายไม่มีของก๊อปของเทียมของเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับ มันทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ เสียงเงียบโดยสารนุ่มความทนทานเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเขาละครับ ห้าหมื่น บาทที่มันเพิ่มมาคุ้มค่ากว่าเดิมคุณผู้ชมนี่ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มีเรดาร์ด้านหลังนะครับ มันจะมีบอกหมดเลยสำหรับหน้าจอของ Stormtrak นะ โหมดลากพ่วงและอ่ะโหมดถนนลื่นละคันนี้มีบวกเพิ่มอีก ห้าหมื่น เป็นเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ ช่องเซลแมนพูดจาภาษาเซลครับ ช่องที่จะทำให้ทุกท่านรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงและแนวทางการตกแต่งรถยนต์ฟอร์ดในแบบต่างๆครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปครับ ทุกๆหนึ่งการติดตามคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ครับแมนมาอยู่กับเจ้า Ranger Stormtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับจากราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้มีบวกเพิ่มอีก ห้าหมื่น นะครับ เป็นราคาสุทธิ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มันแพงขึ้นมากว่าเดิม ห้าหมื่น จากอะไรครับ จากการที่มีการติดตั้ง Roller Shutter หรือว่า Roller Lid ไอตัวฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มาจากโรงงานด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าคุณสมบัติพิเศษที่ได้มาจากโรงงานมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะพาไปดูฟังก์ชันการใช้งานแต่ก่อนอื่นนะครับ แมนอยากจะบอกทุกท่านว่า Ranger Stormtrak นะครับ เปิดตัวออกมาเนี่ยพบกับปัญหาเสียแล้วครับคุณผู้ชม ปัญหาที่ผู้จำหน่ายพบนะครับ ณตอนนี้ก็คือรถไม่พอขายสำหรับปัญหาที่พบในผู้ใช้นั่นก็คือเมียไม่ให้ซื้อครับ ส่วนปัญหาที่แมนพบเองคืออยากได้แต่ไม่มีเงินซื้อครับคุณผู้ชม คือมันเป็นรถที่เปิดตัวออกมาเนี่ยฉีกทุกกฎเกณฑ์ของรถกระบะเลยครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันอีกสักรอบหนึ่งว่ามันมีรายละเอียดฟังก์ชันอะไรยังไง เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันก่อนครับ ตัวเครื่องยนต์ครับคุณผู้ชม Stormtrak เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเรียงครับ ระบบจ่ายน้ำมันเป็นหัวฉีด Direct Injection ยิงตรงๆนะคุณผู้ชม ตัวเครื่องยนต์ถูกวางอยู่ด้านในสุด แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าแชสซีนะฮะ มาพร้อมกับฝาครอบเครื่องที่เป็นโฟมชนิดพิเศษคุณผู้ชม สามารถเก็บเสียงได้ดี แล้วก็กันความร้อนไม่ให้ความร้อนที่เกิดจากการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยไปรบกวนส่วนอื่นๆที่อยู่ในห้องเครื่องนะครับ มาพร้อมกับระบบส่งกำลังที่เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดคุณผู้ชม เกียร์ตัวนี้เขานำเกียร์ที่มันใส่อยู่ในกระบะตระกูล F ที่มันขายอยู่ในต่างประเทศนะครับ มาใส่ขายให้กับลูกค้าชาวไทยเราเลยนะครับ ก็คือถือว่า Ford เนี่ยเป็นอะไรที่ล้ำมากๆนะครับ ใช้ part เดียวกันกับรถที่ขายในเมืองนอกนะมาประกอบขายในบ้านเรานะครับ นอกจากเกียร์ สิบ สปีดแล้วเทอร์โบ คันนี้ระบบเทอร์โบเป็นเทอร์โบชนิด step motor เป็น bi-turbo เทอร์โบสองลูกนะครับสลับรอบกันทำงานคุณผู้ชม แล้วก็พละกำลังเนี่ยสองร้อยสิบ แรงม้านะครับ torque เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย คุณผู้ชมอ่ะเอากับเขานะครับ เครื่องยนต์ขนาดแค่ สองพัน นะ แต่ว่ากำลังแรงม้าเนี่ยแล้วก็กำลังแรงบิดเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่าใครเลยครับคุณผู้ชมอาจจะมีน้อยกว่ากระบะบางรุ่นของบางค่ายนะครับ แต่ว่าอันนั้นเขาเครื่องใหญ่ไง แต่อันเนี้ยเครื่อง สองจุดศูนย์ นะ เครื่อง สองจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นยังไงคุณผู้ชม จดทะเบียนต่อภาษีมันก็ประหยัดไงฮะ นอกเหนือจากนี้รถเครื่องแค่ สองจุดศูนย์ มันก็ไม่ได้กินน้ำมันมากนะครับ มันก็ทำให้เราประหยัดในเรื่องของพลังงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชม เป็นยังไงครับ ได้พละกำลังที่สูงนะครับ เงินในกระเป๋าประหยัดลงด้วยนะฮะ ทีนี้ฝั่งทางนู้น ฟอร์ดเขาจะจัดวางมาเป็นระบบเครื่องยนต์กลไกทั้งหมดนะครับเทอร์โบอย่างที่ผมได้อธิบายนะครับ ตัวนู้นจะเป็นปั๊มเบรกซึ่งเป็นปั๊มเบรกแบบไฟฟ้านะครับใน Stormtrak นะครับ แล้วก็จะมีตัวกระปุกน้ำหล่อเย็นนะครับ กระปุกน้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็กรองอากาศจะอยู่ด้านหน้านะฮะสำหรับ Stormtrak ที่มันได้ระบบปั๊มเบรกเป็นปั๊มเบรกไฟฟ้านะครับ ด้วยความที่ว่ามันมีระบบช่วยเหลือการขับขี่เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบรกตามคันหน้าเบรกอัจฉริยะอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมตัวเนี้ยเขาเลยจำเป็นต้องใช้ปั๊มเบรกที่เป็นปั๊มเบรกแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ทีนี้ฝั่งทางไฟฟ้าบ้างคุณผู้ชม ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ก็ได้แบตเตอรี่แบบกึ่งเปียกกึ่งแห้งนะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม กำลังไฟสูงสุดที่จ่ายได้เนี่ยแปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่แบบแพงที่สุดเลยนะฮะ ใส่มาให้จากโรงงานเลยคุณผู้ชม ไดชาร์จก็เป็นไดชาร์จขนาดใหญ่นะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกเบลอเบล่าเลยนะ ถือว่าเป็นไดชาร์จที่ใหญ่ที่สุดแล้วในบรรดารถกระบะที่ขายอยู่ในบ้านเราณปัจจุบันนะครับ ท่อแอร์อยู่ด้านนอกสุดเพื่อกันความร้อนที่มันเกิดจากเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยมากระทบกับการทำงานของระบบปรับอากาศนะครับทำให้รถฟอร์ดเนี่ยแอร์มันเย็นเร็วเย็นไวมากๆนะคุณผู้ชม กล่องฟิวส์นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็จะอยู่ในกล่องด้านนอกสุดตรงนี้นะครับ ทีนี้ระบบระบายความร้อนของคันนี้ครับ ระบบระบายความร้อนเป็นพัดลมแบบไฟฟ้าควบคุมการทำงานด้วยรีเลย์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คุณผู้ชม มันจึงไม่ได้ไปดึงพละกำลังของเครื่องยนต์นะ มาขับเคลื่อนพัดลมแต่อย่างใดแล้วนี่คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นมันไม่มีสายพานมูเล่ตรงนี้ละนี่ไหมครับ โล่งเลยอ่ะตรงนี้ข้อดีก็คือช่างก็จะ service ได้ง่าย เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราไปชนท้ายคนอื่น หรือเราอาจจะมีเผลอหลับในไปชนเสาไฟฟ้าไปชนต้นไม้เนี่ยความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นน้อยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เนาะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ออกรถกับแมนนะ แมนมีการติดตั้งโช้คฝากระโปรงให้ทุกคันเลยนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งฝากระโปรงแถมไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะครับ ซื้อกระบะตัวท็อปแหมทำไมมันไม่มีฝากระโปรงเหมือนรุ่นเก่าแมนติดให้นะครับ รถคันนี้เป็นสีเทาดำคุณผู้ชม เอกลักษณ์เฉพาะของรุ่น Stormtrak ตอนที่มันออกมาจากโรงงานเนี่ย Ford เนี่ยเขาชูว่าสีหลักของ Stormtrak เนี่ยมันคือสี Black Ghost ครับ แต่ว่าคันนี้ทำการตกแต่งด้วยการแต่งชุดสเกิร์ต วายไป แมนก็เลยทำการทำชุด วาย เนี่ยฮะให้มันเป็นสี black gloss แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสีทำนะฮะมันไม่ใช่สีโรงงานฟอร์ดนะฮะแต่ดูความเนียนก่อนครับนี่ครับ เงาแวบเลยครับ ในกล้องเนี่ยตาแทบแตกเลยนะฮะนี่ ดีไซน์ของชุด วาย ก็จะสวยงามดุดันแบบนี้เลยบวกกับสีดำเงาที่ทำมาอย่างดีคุณผู้ชมดูซะก่อนครับ โอ้โหผมเห็นแล้วผมก็อยากได้ไปด้วยนะฮะ นี่ฮะมาพร้อมกับซุ้มล้อสี่ฝั่งเลยนะครับคุณผู้ชมทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับก็จะทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับสำหรับชุด วาย ชุด วาย ที่ติดตั้งออกจากโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ของเรานะครับใครที่ออกรถกับแมนซื้อรถกับแมนนะแล้วสั่งให้แมนติดตั้งชุด วาย แมนพี่อยากแต่งแบบนี้พี่อยากได้แบบนี้การันตีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่าชุด วาย ไม่มีของก๊อปของเทียมของเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้ถัดขึ้นมาด้านบนคุณผู้ชมกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ซึ่งตัวนี้เป็นกระจังหน้าตรงรุ่นนะเป็นกระจังหน้าแต่งตรงรุ่นสำหรับตัว Stormtrak โดยเฉพาะเพราะว่าอะไรครับนี่ไฟ aux lamp ยังอยู่คุณผู้ชมอ่า ไฟ aux lamp ยังอยู่นะฮะตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำด้านตัวเบลอเบล่าแล้วก็ไฟส่องกระจังสามจุดเนี่ยคุณผู้ชมจากที่เราเห็นใน Ranger รุ่นอื่นๆเห็นไหมฮะมันจะเป็นไฟสิวจุดเล็กๆแต่ว่า Stormtrak ไม่ใช่นี่ขนาดเท่าสองนิ้วแมนเลยนะครับนี่ เวลาที่เราขับรถไปตอนกลางคืนขับรถไปในยามค่ำคืนเนี่ยคุณผู้ชมเพื่อนร่วมทางเขาก็จะมองเห็นเราได้ง่ายขึ้นนะครับจอดรถกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวจอดรถให้คุณแม่บ้านลงไปซื้อของเนี่ยเรานั่งรออยู่ในรถเนี่ย รถที่วิ่งมาบนท้องถนนเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าจะมีรถเราจอดอยู่นะครับก็ทำให้มองเห็นเด่นชัดนอกจากจะสวยงามก็ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นล่ะครับทีนี้ตัวไฟหน้าของ Stormtrak แน่นอนล่ะครับเป็นไฟหน้า Bi-Matrix แอล อี ดี ไฟหน้าที่มันสามารถหักตามพวงมาลัย ที่มันสามารถ generate ตัวเองว่าจุดกึ่งกลางของถนนอยู่ไหน สามารถจับ หาเลนถนนให้เราได้ก็คือไฟหน้าตัวนี้นะครับดวงข้างล่างมันจะสามารถหมุนซ้ายหมุนขวากรอกขึ้นกรอกลงได้เหมือนลูกกระตาคนเลยคุณผู้ชมแล้วก็ไฟมุมตรงนี้มันจะสาดไปด้านข้างนะครับทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยปกติไฟหน้ารถเรามันจะสาดไปตรงๆตามรถอย่างนี้ใช่ไหมครับไอ้ไฟมุมดวงเล็กๆตรงนี้ครับมันจะสาดมาทางข้างๆให้เราทำให้เรามองเห็นนะครับว่าข้างขวามือของเรามีอะไรนะครับข้างซ้ายมือของเรามีอะไรก็ทำให้การขับขี่โดยใช้รถ Stormtrak ในยามค่ำคืนหรือว่าตอนกลางวันเนี่ยมันทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนร่วมทางก็ดีหรือว่าตัวเราเองก็ดีทัศนวิสัยเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมนี่ ผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งไฟส่องกลางวันไฟวิ่งกลางวันก็เป็นรูปตัว C ตัวเบลอแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกก็ได้เป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับในส่วนของ Stormtrak เซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้ามีทั้งหมดหกจุดนะครับคุณผู้ชมนอกเหนือจากเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้ามันยังมีเรดาร์ครับคุณผู้ชมซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ เรดาร์ก็จะทำหน้าที่คอยตรวจจับครับรถคันที่อยู่ข้างหน้าสิ่งกีดขวางที่อยู่บนท้องถนนเด็กก็ดีหมาก็ดีสิ่งมีชีวิตที่จะวิ่งมาตัดหน้ารถเรานะครับตัวเรดาร์มันจะทำงาน ช่วยในเรื่องของการเบรกอัตโนมัติคุณผู้ชม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเว้นระยะห่างตามคันหน้านะครับ เท่านี้ยังไม่พอคุณผู้ชม Stormtrak มีระบบ Adaptive Cruise Control ก็คือขับเองเบรกเองจอดเองตามคันหน้านะครับ ไปถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะ คันหน้าจอดมันก็จอดตามนะครับ ฉลาดถึงขั้นนั้นเลย คันหน้าออกตัว ถ้าเกิดว่าจอดไม่เกิน สาม วินาที มันก็ออกตัวตามคันหน้านะคุณผู้ชม ถ้าเกิน สาม วินาทีเราก็แค่แตะคันเร่ง รถเราก็จะไปข้างหน้าต่อนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากนี้ มันยังมีกล้องที่อยู่ด้านหลังนะฮะ อยู่ด้านหลังตัวกระจกมองหลัง กล้องตัวนี้จะทำหน้าที่ในเรื่องของการจับถนนคุณผู้ชม มันจะตรวจจับให้เราให้รถของเราเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางถนน มันจะตรวจจับว่ารถของเราเซออกซ้ายไหมออกขวาไหมนะครับ ถ้ารถเราเซซ้ายเซขวานะ กล้องมันตรวจจับได้เนี่ยระบบ keeping lane เนี่ยมันก็จะทำการขืนพวงมาลัยหรือหักพวงมาลัยทำให้รถเรากลับมาอยู่ในช่องทางอีกด้วยคุณผู้ชมอ่าความฉลาดของ Stormtrak คันนี้นะครับ เชื่อว่าถ้าเปิดคลิปนี้ให้คุณแม่บ้านดูนะคุณผู้ชม อาจจะมีอาจจะมีผลอนุมัติมาใหม่ก็ได้นะครับ คือมันปลอดภัยแล้วมันคุ้มค่าจริงๆนะคุณผู้ชม จากการที่แมนได้ใช้งานมาแล้วเนี่ยได้ขับไปส่งมอบลูกค้ามาแล้ว หรือว่าขับตัวทดลองขับมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่แมนไม่ชอบเลยคือผมรำคาญระบบเตือนต่างๆของมันครับ คือมันเตือนเยอะเตือนแยะเตือนแบบ ขับรถคันนี้ไม่มีหลับในอะครับ คือมันเตือนหมดนะครับ รถเข้ามาใกล้ ไม่ว่าเราจะถอยเข้าไปใกล้อะไร หรือด้านหน้าของรถเข้าไปใกล้อะไร มันมีสัญญาณเตือนหมดแล้วก็ภาพเนี่ยมันขึ้นมาที่จอในตัวรถเลยนะครับ ว่ารถเราไปอยู่ใกล้อะไรตอนนี้นะครับ กล้องมองหน้ามีให้นะครับ กล้องตรวจจับรถอยู่ในเลนมีให้ เรดาร์มีให้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆคุณผู้ชม ทีนี้ตัวล้อยางคันนี้อ่าลูกค้าอยากทำการเปลี่ยนนะครับ แมนทำการเปลี่ยนยางเป็นยางโตโยไทยอ่ะโตโยไทยก็อย่างที่ทราบกันแหละครับ เป็นยางญี่ปุ่นนะ ตัวนี้เป็น เอ ที สาม คุณผู้ชม เอ ที สาม ของโตโยไทยเนี่ยก็บอกเลยว่าโดยส่วนมากเนี่ยกลุ่มผู้ใช้รถที่เขาใช้ เอเวอเรสต์ อ่าเขาใช้ Raptor เขาจะใช้ใส่ยางตัวนี้กัน คือมันเป็นยางเกรดบนๆแหละครับคุณผู้ชมอ่ะพูดกันแบบภาษาชาวบ้านเนาะก็เป็นยางเกรดบนๆนะ เสียงเงียบโดยสารนุ่มและโครงสร้างยางเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันเลยครับ ยางญี่ปุ่นนำเข้านะคุณผู้ชม ระยะการใช้งาน ความทนทานเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเขาละครับ ระยะเบรกเวลาถนนเปียกถนนลื่นเนี่ยหายห่วงครับคุณผู้ชมแล้วแล้วก็ล้อของคันนี้ครับทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กซ์ขอบ ยี่สิบ นะครับ งานจากค่าย Big A ตัวลายเนี่ยสวยตัวลายเนี่ยสวยเลยคุณผู้ชม แล้วก็สีเป็นสีดำเงานะครับ เข้ากับสีตัวรถมากๆนะครับ Stormtrak ได้ดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส มาพร้อมกับระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบเสริมแรงเบรกอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม คันนี้ไม่ได้ทำการจัดทรงยกสูงแต่อย่างใดนะฮะ เมื่อไม่ได้จัดทรงยกสูงไอการใส่ล้อใส่ยางยัดยางใหญ่ๆแก้มหนาๆแบบเนี้ย มันเป็นยังไง มันติดแน่นอนคุณผู้ชม มันติดแน่ๆนะครับ แต่คุณผู้ชมมาดูซะก่อนครับ เราทำการตัดแต่งซุ้มนะฮะ นี่ เราทำการตัดแต่งซุ้มแต่คุณผู้ชมสังเกตที่มือผมนะฮะ ดูรู้ไหมครับว่ามันมีการตัดการอะไรนั่นนะ ดูไม่รู้นะครับนี่ ช่างของเราเนี่ยฝีมือมากๆนะฮะ คุณผู้ชมไม่ต้องไปหาร้านที่ไหนทำให้มันยุ่งยากเสียเวลาคุณผู้ชมเลยครับเอาเวลาไปหาเงินเข้ากระเป๋าพวกท่านนะครับเรื่องของการแต่งรถเนี่ยฝากให้แมนทำนะครับคือช่างที่โชว์รูมเราเนี่ยแต่งรถออกจากศูนย์เนี่ยเดือนหนึ่งเกือบสองร้อยคันนะฮะ เวลาทำงานเขาเนี่ยสิบสองชั่วโมงแต่งซุ้มล้อไปแล้วสิบชั่วโมงนะคุณผู้ชมแต่งเดือนเดือนนึงเนี่ยเกือบสองร้อยคันนะครับก็คิดเอาว่าเขาจะชำนาญขนาดไหนนะฮะทีนี้ด้านข้างครับ Stormtrak จะมีโลโก้คำว่า Stormtrak เป็นสีดำตัดกับสีแดงให้มาจากโรงงานนะคุณผู้ชม กระจกมองข้างเป็นสีดำ black gloss มาพร้อมกับตัวกล้องมองด้านข้างด้วยนะ นี่ แล้วเวลาปลดล็อกเปิดประตูหรืออะไรก็ตามเนี่ย Stormtrak เขาจะมีไฟสองพื้นให้บัตเทือเงินเฮียบัตเทือกุญแจรถล่วงหรืออะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าของสำคัญของเราตกล่วงบริเวณข้างรถเนี่ยก็สามารถจะหาได้นะครับมองหาได้คือบางทีเรามาล้วงกระเป๋าไงล้วงกระเป๋าจะเอากุญแจรถใช่ไหมล่ะครับเอาหลุดกระเป๋าล่วงบางทีหาไม่เจอนะครับไฟตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับคุณผู้ชมถัดมาบันไดข้าง ตรงนี้เดิมๆเลยคุณผู้ชมร่องกันตกกันลื่นมาจากโรงงานนะครับรับน้ำหนักได้สูงถึงสามร้อยกิโลนะแล้วก็ฟิล์มกรองแสงเนี่ย แมนทำการติดตั้งให้ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความมืดได้นะครับชอบมืดมากมืดน้อยชอบสว่างมากสว่างน้อยหรือชอบให้รถของเราเป็นห้องแห่งความลับก็ว่ากันไปนะครับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวก็เลือกมืดๆเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้นะคุณผู้ชมแล้วก็ตัว Stormtrak เนี่ยความอเนกประสงค์ของราวหลังคาเขานั่นก็คือนี่ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันสามารถเอามาไขว้กันแบบนี้ แล้วพอเราจะใส่ของทุกของใช่ไหมครับเราก็เอามาวางได้เลยแล้วเราก็ใช้สายรัดเนี่ย รัดไป นี่นะฮะคือมันก็ขนของได้เลยนะครับแต่ว่าขณะรถวิ่งเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรใส่เกินหนึ่งร้อยกิโลนะครับขณะรถจอดไม่ควรใส่เกินสามร้อยกิโลก็คือมันก็กางเต็นท์นอนได้สองคนแหละคุณผู้ชมบนหลังคานะแต่ว่าไม่ควรเกินสามร้อยกิโลนะครับ ทีนี้ตัวกุญแจก็เป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้นะฮะเวลาจะเข้ารถเราก็เอามือล้วงนี่รถก็ปลดล็อกนะครับเวลาที่เราจะล็อกรถเราก็เอามือทาบแบบนี้รถก็ล็อกเลยนะคุณผู้ชมใช้งานง่ายมากๆนะฮะทีนี้ถัดมาด้านท้ายนะครับอย่างที่แมนได้เรียนซุ้มล้อเป็นของชุด วาย นะครับล้อยางเปลี่ยนเป็นซีรีส์เดียวกันกับด้านหน้านั่นก็คือ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับตัวโช้คอัพเป็นโช้คอัพแบบ monotube ติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ยอยู่นอกแชสซีคุณผู้ชมทำให้ตัวรถของเราเนี่ยทรงตัวได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมาพร้อมแหนบซ้อนสี่แผ่นนะในส่วนของ Stormtrak ตัวแชสซีนะครับก็เป็นเหล็กกล้าหล่อขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเนาะก็ถือว่าแข็งแรงมากๆนะครับในส่วนของแชสซีของรถยนต์ Ford นะครับทีนี้กระบะท้ายคุณผู้ชมนี่ Roll bar เนี่ย มันก็อเนกประสงค์แบบนี้เลยคุณผู้ชมอยากจะขนจักรยานอยากจะขนสัมภาระอะไรนะครับบางทีเราจะขนตู้ขนเตียงขนตู้เย็นขนอะไรก็ตามนะครับเราก็สามารถใช้ประโยชน์จาก roll bar ตัวนี้ได้มันสามารถปรับตำแหน่งได้นะครับ คือเราจะใช้ยังไงก็แล้วแต่ แล้วแต่รูปแบบการใช้งานของเรานะฮะ เนี่ยครับก็คือมันปรับตำแหน่งได้นี่ เลื่อนไปมือข้างเดียวบีบนะครับห่วย มันก็ พอมันไม่ลงล็อกมันก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมจริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับมันแค่ไม่ลงล็อกเฉยๆนี่อ่ะพอลงล็อกมันมันก็จะเลื่อนง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ เนี่ยมันก็จะเลื่อนไปแบบนี้ แต่บางคนก็สงสัยเอ้าแล้ว roll bar มันเป็นแบบนี้แล้วมันจะเข้าห้างเข้า เข้าลานจอดรถห้างได้เหรอเซลแมนเนี่ยมันยื่นอุยุอายะมันสูงเกเดขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วมันพับได้คุณผู้ชมนี่นะฮะเราก็พับมันลงแบบนี้ นี่เราก็เข้าห้างได้ตามปกติแล้วนะครับมันแล้วแต่การใช้งานคุณผู้ชมนี่เราก็สามารถดึงขึ้นมาเพื่อสอดท่อสอดแป๊บสอดอะไรบางทีบางท่านเป็น นายช่างผู้รับเหมานะครับก็ว่ากันไปนะฮะ นี่ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับในส่วนของตัว roll bar รุ่นใหม่จาก Stormtrak นะ นี่ อ่า ทีนี้ตัวกระบะท้ายครับคุณผู้ชมอย่างที่แมนได้เรียน ห้าหมื่น บาทที่มันเพิ่มมาจากเดิม นะฮะมันก็คือได้ตัวนี้นี่ Roller Shutter นะครับมีมาเพื่อ ทำให้เราใส่สัมภาระได้ คุ้มค่ากว่าเดิมคุณผู้ชมนี่ ทำไมถึงบอกอย่างนั้นครับคือบางทีบางท่านเนี่ยมีกิจกรรมในชีวิตประจำวันเนี่ยแตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับบางท่านเล่นกีฬาบางท่านต้องใช้งานใช้ทรัพย์สินที่มีค่าเก็บไว้ในตัวรถแล้วอยากได้ห้องโดยสารไว้ให้ไว้ให้คนในครอบครัวนั่งนะครับการที่มี roller shutter เนี่ย เราก็สามารถใส่สิ่งของมีค่าสิ่งของที่จำเป็นได้นะครับมันกันน้ำได้กันร้อนได้นะพอมันมีฝา roller shutter แบบนี้คุณผู้ชมมาจากโรงงานใช่ไหมกุญแจเราจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้คล้ายๆกุญแจเอเวอเรสต์เลยเนี่ยมันจะมีตัวฝาท้ายแบบนี้บอกมาด้วยแล้วพอเรากดล็อกรถคุณผู้ชมนี่ เปิดไม่ได้นี่เราเก็บของมีค่าได้เลยเห็นไหมฮะคือบางท่านเนี่ยกิจกรรมเยอะไงบางท่านจะไปแข่งกีฬารณยุทธ์จะไปยิงปืน ไอ ดี พี เอ ไอ พี เอส ซี ใช่ไหมฮะไม่อยากมีปัญหากับเจ้าหน้าที่เราก็เอาอุปกรณ์ของเราใส่กล่องล็อกนะครับแล้วก็เอาไว้ด้านท้ายใช่ไหมครับก็จบปัญหาไปนะฮะไม่ต้องเอาไปไว้ในห้องโดยสารเผื่อบางทีมีปัญหากับเจ้าหน้าที่นะครับใส่ถุงกอล์ฟก็ได้นะฮะใส่ของมีค่าก็ได้นะครับเพราะว่ามันล็อกได้พอล็อกแล้วก็ไม่มีใครมายุ่งกับของของเราได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือกันพวกมือบอนนะครับพวกละลาบละล้วงมาเปิดนั่งกินเบียร์เปิดสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้นะฮะตัวนี้ก็จบปัญหาตรงนี้ไปนะครับ Stormtrak มีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานโลโก้ Ford เป็นสีรมดำนะครับ แล้วก็ติดอะคริลิก Ranger ตัวนูน ไอ เอ็น จี อี อาร์ ไปให้ลูกค้าไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มีเรดาร์ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะทำการเตือนนะ ถ้าเกิดที่เวลาเราถอยออกจากซองในห้างใช่ไหมคุณผู้ชม ถ้าเกิดเขาจับได้ว่ามีรถวิ่งมาในระยะ เจ็ด เมตรเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณเตือนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่หยุดรถวิ่งเข้ามาใกล้ๆ เราถอยไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง Stormtrak ทำการเบรกให้เลยคุณผู้ชม เซ็นเซอร์เตือนการชนด้านท้ายก็มีมาให้อีก หก จุดนะครับ มาทางด้านนี้ครับ ตัวถังน้ำมันของกระบะ Ranger นะฮะ จุได้สูงสุด แปดสิบ ลิตรคุณผู้ชม แปดสิบ ลิตร เติมน้ำมันมันจะอยู่ประมาณกี่บาทก็อยู่ราวๆ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เติมเบนเออไม่ใช่เบนซินสิ เติมดีเซลนะฮะ ก็เขาให้เติมได้ถึง บี ยี่สิบ นะครับ แต่ก็แนะนำให้เติม บี เจ็ด บี สิบ ก็พอนะครับคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องนะครับ รถเนี่ยมันสีเงาแวบเลยคุณผู้ชม คันนี้ทำการเคลือบเซรามิกไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับใครที่ต้องการจะออกรถอยากออกรถกับแมนเนี่ยแมนทำการซื้อเคลือบเซรามิกไปให้ด้วยเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูห้องโดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังกันคุณผู้ชม ก็ห้องโดยสารทางด้านหลังนะฮะ มีแอร์หลังให้มีจุดเชื่อมต่อปลั๊กไฟให้ ใครที่ลูกเยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะแย่งกันชาร์จแบตครับ เพราะว่ามีจุดเชื่อมต่อไฟบ้านให้ แล้วก็มี ยู เอส บี Type A Type C ให้นะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ มีเยอะแยะมากมายมาพร้อมกับจุดเชื่อมต่อตัวแปลงให้อีกด้วยนะ ในกรณีที่ใครมีลูกเยอะนะครับ พนักพิงแขนตรงกลางมีจุดวางแก้วน้ำให้นะครับ ทีนี้ทางด้านหน้าเนี่ยเบาะคู่หน้าเป็นปรับแบบไฟฟ้าแปดทิศทางทั้งคนนั่งทั้งคนขับนะครับ ลักษณะของเบาะเป็นหนังแท้คุณผู้ชม แล้วมันก็จะมีตัวหนังที่บางส่วนที่จะเป็นคล้ายๆหนังกำมะหยี่นะครับ คล้ายๆหนังอาคันทาร่าแต่ไม่ใช่นะครับ พูดว่าคันทาร่าไม่ได้เดี๋ยวเขาติดลิขสิทธิ์นะฮะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเดินได้เป็นสีแดง ตัวอักษรโลโก้ Stormtrak เป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ ห้องโดยสารเป็นสีดำทั้งหมดนะคุณผู้ชมดูความสวยงามของเขาซะก่อนนี่นะครับ ใช้งานอเนกประสงค์เกะตรงนี้ใช้งานได้นะครับ ด้านล่างเปิดได้นะ นี่ใครที่สัมภาระเยอะๆนะครับ จุดวางแก้วมีให้ตรงกลางก็มีให้เดี๋ยวผมพาไปดูตรงฝั่งคนขับคุณผู้ชม ด้านฝั่งคนขับนะครับ เปิดปิดไฟเนี่ยเป็นเปิดปิดไฟแบบอัตโนมัติ เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนก็เป็นเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าล้วนๆคุณผู้ชมเบาว่องอย่างนี้เลยนี่ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าโอ้ยพวงมาลัยเบาขนาดนี้แล้วขับไปมันจะไม่ล็อกแลกเหรอมันมันไม่ล็อกล็อกแลกๆหรอกครับเพราะว่าเวลาเราขับไปเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพวงมาลัยมันจะตึงเองอัตโนมัตินะครับเพราะมันควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้าคุณผู้ชม ระบบ Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมความเร็ว เว้นระยะห่างจะเลือกจากปุ่มทางฝั่งนี้หมดเลยนะครับรักษารถอยู่ในช่องทางเลือกจากปุ่มทางฝั่งนี้นะพวกฝั่งทางขวานี้ก็จะเป็นตัวควบคุมหน้าจอนะฮะ นี่ นะฮะก็จะเป็นเมนูแบบนี้นะครับอ่ะ เราก็เลือกไปนะครับ นี่ เปิดปิดไฟสูงก็เป็นออโต้นะครับ มันจะมีบอกหมดเลยสำหรับหน้าจอของ Stormtrak นะ น้ำมันเกียร์อุณหภูมิเกียร์นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง นะฮะอุณหภูมิเครื่องยนต์ น้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลบอกหมดเลยนะครับ วัดรอบวัดความเร็วมีให้หมด ทีนี้ ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบขับเคลื่อน สองล้อได้สี่ล้อได้นะครับ โฟร์ High โฟร์ Low มีให้เลือกนะฮะ เลือกโหมดขับขี่ได้ทั้งหมดหกโหมดนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโหมดปกตินี่ โหมดประหยัดละ โหมดลากพ่วงและอ่ะ โหมดถนนลื่นละนี่ แล้วก็โหมดโคลนร่องโหมดทรายนะฮะ มีให้เลือกได้หมดนะครับพอเราพอเราหมุนกลับมาโหมดโหมดปกติเนี่ยคุณผู้ชม มันก็จะกลับมาเป็นขับเคลื่อนสองล้อให้เราเหมือนเดิม นี่จากเมื่อกี้เราไปโหมดโคลนโหมดร่องมันเลื่อนไปหาสี่ High เมื่อกี้นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ multi-touch นี่ ขนาด สิบสอง นิ้วคุณผู้ชมระบบปฏิบัติการ Sync โฟร์ เอ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆนะครับ หน้าจอ Off-road มีให้ตัวนี้ใช้งานแบบคุ้มค่าเลย มีระบบ ควบคุมความเร็วขณะลงเขานะครับนี่ แล้วก็ล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ฮะ นี่สามารถถอยจอดเข้าซองถอยจอดเทียบข้างเองได้อัตโนมัตินี่ผมกดขึ้นมา นี่ระบบช่วยจอดมันก็จะขึ้นมาบนจอแบบนี้นะครับ อ่าใช้งานง่ายๆแหละครับแต่อันนี้เดี๋ยวจะไม่ได้ถอยจอดให้ดูนะครับจริงๆแล้วผมอยากทำการใช้ระบบถอยจอดให้ดูเหมือนกันนะครับแต่ว่ารถทุกคันที่แมนทำการรีวิวเนี่ยเป็นรถของลูกค้านะครับก็คือมันจะไม่สะดวกในการเอารถของลูกค้าไปขับนั่นเองนะคุณผู้ชมเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่แมนได้ให้ไปนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะได้รับประโยชน์อยู่บ้างนะครับหากว่าใครสนใจอยากจะได้ Stormtrak กระบะที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ของรถกระบะไปไว้ใช้งานโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า เซลแมนพูดจาภาษาเซลโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านหลังจากได้ชมคลิปนี้แล้วเอาคลิปนี้ไปให้คุณแม่บ้านดูก็อาจจะมีการอนุมัติที่เปลี่ยนไปก็ได้นะครับยังไงติดต่อสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าแมนจะมาทำการรีวิวรถรุ่นไหนจะมาทำการแนะนำรถรุ่นอะไรฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ